พอตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยถามพระราชาบอกว่า พระองค์ทำตามคำสั่งแล้วใช่ไหมพระเจ้าข้านะ พระราชาบอกว่ายังไม่ได้ทำ อ้าว ยังไม่ได้ทำ ยังไม่จบ จบที่ไหนเล่า เพชฌฆาตก็ตาม จะให้ข้าพระองค์ทำอะไรอีกพระเจ้าข้า เองไปเอาดาบมา เพชฌฆาตก็ไปเอาดาบมาแล้วก็เอา ปลายดาบเนี่ยรับร่างของ ธรรมปาลกุมาร นะ คือคนที่ถือดาบเนี่ยคือพระราชานะ เพชฌฆาตก็จับร่างโยนขึ้นไปอ๋อคนที่เอาดาบรับก็คือเพชฌฆาตนะ เพชฌฆาตโยนร่างธรรมปาลกุมารขึ้นไปบนอากาศแล้วก็เอาปลายดาบเนี่ยตั้งรับร่างไว้โยนขึ้นไปแล้วก็รับ นะ เนี่ยแหละ แล้วก็ ตัดเอามีดเนี่ยตัดเป็นส่วนๆของร่างกายโปรยไปทั่วท้องพระโรงเลย นางจันทาเทวีก็รีบเก็บเนื้อของลูกชายเนี่ยตัวน้อยๆเนาะเลือดแดงไปหมดเลย เป็นชิ้นๆเลยจับใส่พกเลยร้องไห้ดิ้นไปดิ้นมานะ แล้วแกก็ร้องนี่เสด็จแม่เนี่ยนะร้องอย่างนี้บอกว่า ใครๆที่เป็นมิตรเป็น อำมาตย์ของพระราชาที่มีใจดีคงจะไม่มีแน่นอน นะคนที่จะทูลพระราชาบอกว่าอย่าปลงพระชนราชบุตรที่เกิดแต่อกหม่อมฉันเลยก็ไม่มีคือไม่มีคนทัดทานไม่ให้ประหารไม่ให้ฆ่าเลย
พระอาจารย์มีเรื่องจะถาม
ฮะ
แล้วเพชฌฆาตคือใครในชาติพระพุทธเจ้า
ใกล้แล้ว
ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่จบไกลแล้ว
นะ พวก ที่เป็นมิตรเป็นญาติของพระราชาที่มีใจดีคงไม่มีมั้งคนที่ใจดีเนี่ยเป็นญาติของพระราชาไม่มีมั้ง คนที่จะทูลห้ามพระราชาว่าอย่าฆ่าลูกตัวเองเลย นะก็ไม่มี ดูซิลูกเนี่ยมีแขน นะ ผู้จะกลายเป็นทายาทของแผ่นดินคือเป็นผู้รับมรดกความเป็นพระราชาแทนนะ ตัวเนื้อก็ทาดีด้วยรูปไล้ด้วยจันแดงเนี่ยคือให้ความดูแลเป็นอย่างดีจันแดงมันจะทำให้ผิวดีรักษาผิวแล้วก็มีกลิ่นหอม
อยู่ไหนอะครับเดี๋ยวผมจะไปหามา
ดูซิแขนที่รูปไล้ด้วยจันแดงก็มาถูกตัดไป นะ ชีวิตของหม่อมฉันคงจะดับไปเสียแล้วล่ะ คืออกมันจะแตกตายแล้วพระเจ้าข้านะ พอนางพร่ำบ่นอย่างนี้นะ นางก็บอกว่า พอพร่ำบ่นอย่างนี้ก็บอกว่า มือของทายาทของแผ่นดินมีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต นะของลูกชายเนี่ยแหละ นะ ที่พระราชาไล้ทาด้วยแก่นจันแดงมาขาดไป เท้าก็ขาดหัวก็ขาดใช่ไหมเนน
ใช่ครับ
มือขาดก่อนใช่ไหมแล้วก็เท้าขาดแล้วก็หัวขาดแล้วยังโดนตัดร่างกายให้เป็นท่อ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 นสับเลย
มือขาด
นะเหมือนกับมาลัยอ่ะเหมือนมาลัยอ่ะ
สับนี่หมูสับเลยเหรอ
เอามีดสับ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 ไปเลยนะ พระองค์ตัดวงของพระองค์เองคือมาทำลายราชวงศ์ของพระราชาเอง หม่อมฉันเนี่ยทนไม่ไหวหรอกมันไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะถ้าเป็นบอกว่าน้ำตาเนี่ยจะเป็นออกมาเป็นสายเลือดแล้วใช่ไหมแม่ร้องไห้คงจะหมดลมนะ อยู่ไม่ได้แล้วถ้าบอกว่า
เทวทัต สงสัยว่าเทวทัต
นางแม่ของธรรมปาละเนี่ยทำไมสามเณร ร้องไห้คร่ำครวญร้องไห้คร่ำครวญหัวใจมันจะแตกไปนะท่านบอกเหมือนไม้ไผ่ถูกไฟไหม้ เวลาไม้ไผ่มันถูกไฟไหม้เนี่ยแต่ละป้องแต่ละป้องเนี่ยมันจะดังเป๊ะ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 ใช่ไหม
ที่
นาง
เขาทำข้าวหลาม
เป็นลมเลย สิ้นพระชนเลยนะดูตายไม่ตายนะ
อืม
สิ้นพระชนไม่นี่หมายถึงตายหรือเปล่าพระราชาก็ อยู่บนบัลลังก์ไม่ได้เลย อยู่บนบัลลังก์ไม่ได้เลยก็คือกรรมชั่วที่ทำไว้อะ ตกลงไปท้องพระโรงเลยล้มลงไปที่ท้องพระโรง นะพื้นบนพื้นน่ะที่เป็นพื้นเรียบสนิทเนี่ย แยกออกเป็นสองภาคเลย นะ พระเจ้ามหาตปาตะเนี่ยลงไปเลยลงไปในแผ่นดินเลยถ้าบอกแผ่นดินที่ทึบหนา 240,000 โยชน์
โอ้
แผ่นดินโลกเนี่ย
โยชน์ละ16 กิโล
16 กิโลใช่ 240,000 โยชน์เนี่ยไม่สามารถรองรับความผิดได้หมายความว่าแผ่นดิน สูบที่เราเรียกกันใช่ไหมแผ่นดินสูบแผ่นดินแยกธรณีสูบแยกออกจากกัน
ธรณีสูบ
ไฟลุกจากอเวจีมหานรก นะ เหมือนกับสูบลงไปเลยอ่ะนะหอบเอาเจ้ามหาตาปาปะไปโยนลงในอเวจีมหานรกคือตายจากมนุษย์แล้วก็ไปเกิดในเวจีมหานรกเหมือนกับหุ้มด้วยผ้ากำพล
ผ้าเหลือง
ไฟเนี่ยมาหอบตัวไปเลยเหมือนกับคนที่ห่มผ้ากำพลสีแดง
ผ้าเหลือง ผ้าเหลือง
นะ ส่วนพระนางจันทาเทวีและพระโพธิสัตว์ก็คือพระธรรมปละกุมารนะ ตายไหม
ตาย
ตายแม่ก็อกแตกตายนะ
พ่อก็ตาย
อกแตกตายพ่อโดนไฟ
ธรณีสูบ
อเวจีสูบไฟลุกขึ้นมาห่อไปเลยดึงซูบลงไปนะไปเกิดตายเลยอเวจีนรกเอาไปแทน
ไปเกิดใหม่ไป
พระราชาก็กลายมาเป็นพระเทวทัต เพราะนั้น ประการหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามีความผูกโกรธกับคนใดอยู่เนี่ยเราต้องแก้นะ
ทิ้งด่วนทิ้งด่วน
เพราะไม่ใช่แก้ที่เขานะแก้ที่เราเพราะโทษจะอยู่กับเรา ยิ่งเราผูกโกรธจะกลายเป็นความอาฆาตพยาบาทอย่างเงี้ยจะต้องทำร้ายร่างกาย จะต้องฆ่ามันให้ตายนะจะต้องเอาทำให้ศพตำรวจหาไม่พบเนี่ยคิดร้ายคิดชั่ว แล้วก็มัน
อาจารย์แล้ว ทำไม
ใช่
ในท้องพระโรงก็มีตั้งหลายคนทั้งทหารมี
ไม่มีใครกล้าช่วย
ไม่มีใครกล้าช่วย
สามเณร คือทุกคนเนี่ย
เขาขัดคำสั่งพระราชา
อย่าลืมนะครับหนึ่งเนี่ยเณรพูดถูกแล้ว
พระราชาเป็นใหญ่
ขัดคำสั่งพระราชาไม่ได้เดี๋ยวคุณตายด้วยคนที่จะรัก ที่สุดก็คือรักตัวเองครับ เพราะนั้นที่จะรักธรรมปาลกุมารเนี่ยน้อยคนแต่แม่เนี่ยก็บ่นแล้วไงบอกว่าในลูก ในที่นี้เหรอไม่มีคนรัก ธรรมปาลกุมารไม่มีคนช่วยเลยเหรอพวกญาติต่างๆไม่ช่วยเลย ร้องไห้จนหัวใจแตกตายอ่ะ
พระอาจารย์มันผมจะถามว่าทำไมพวกทหารไม่ตกไปด้วยเพราะว่ามันอยู่ที่เดียวกันมันก็ต้องตกด้วยกัน
ท่านบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย ไฟที่จากเวจีมหานรกเนี่ยมันเกิดด้วยอำนาจของกรรมชั่วที่ตัวเองทำ
มันลิงแค่คนเดียว
กรรมชั่วที่พระเจ้ามหาปตาปะเนี่ยทำนะเพราะนั้นมันจึงไม่ทั่วไป ถ้าบอกว่าไฟมันลุกขนาดนั้นมันน่าจะโดนไปหมดไม่ใช่ครับมัน อันเนี้ยมันเกิดด้วยอำนาจของกรรมที่บุคคลนั้นทำ
มันลิงแค่คนเดียวเปล่า มันลิงแค่คนเดียว
เข้าใจไหมครับ มันไม่ใช่ที่เกิดโดยสภาพทั่วๆไป
แล้วคนที่ทำคือ
เพราะฉะนั้นคนที่
พระนามพระโพธิสัตว์
บางทีคนที่ตายเนี่ย เวลาไปล่าสัตว์ในป่าก็เอาไฟไปเผามันอย่างเนี้ยแล้วก็กรรมมันก็ตามทันก็คือมันมาไหม้ตัวเองอย่างเนี้ยเห็นไหม ทำไมบางคนหนีทันบางคนหนีไม่ทันเพราะกรรมมันส่งให้เขาหนีไม่ทันนะครับ
มันส่งให้แค่คนเดียวใครทำ
นางจันทาเทวีก็มาเกิดเป็นพระมหาประชาบดีโคตมีคือใคร พระมหาประชาบดีโคตมีคือใครครับ
ภรรยา
ของใคร
ของพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ไม่ใช่
ใครอะครับ
อ๋อพุทธประวัติตรงนี้ยังไม่ได้เรียนเนาะ
ยังครับ
ยังนะครับ
พระอาจารย์ครับผมไปหยิบน้ำก่อนได้ไหม
ได้ก็เป็นอันเรื่องนี้เนี่ยธรรมปาลกุมารก็มา เป็นพระตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เพชฌฆาตก็เป็นมีบทบาทสำคัญนะ เพราะว่าเพชฌฆาตนี้เขาจะต้อง
แล้วเพชฌฆาตคือใครครับ แล้วเพชฌฆาตคือใคร
เพชฌฆาตไม่ได้บอกฮะ
อ้าว
นะ
แสดงว่ามันคือตัวประกอบ ใช่หรือไม่
เพชฌฆาต ก็โดนสั่ง เหมือนใช่ตัวประกอบแต่ตัวประกอบต้องเล่นให้สมบทบาท จะมาชี้ชี้ช่อเชาะไม่ได้ต้องแสดงทั้งความตื่นเต้นต้องแสดงทั้งโศกเศร้าเสียใจไม่อยากจะทำต้องแสดง จำเป็นต้องทำอย่างเนี้ย นะครับ
ต่อไปเรื่องอะไร
เดี๋ยวมีเรื่องต่อไปอีก
พักก่อนได้ไหม
ได้ พัก10 นาทีไปเข้าห้องน้ำ10 ถึง 15 นาทีแล้วค่อยมา
ผมขอไอตอนที่พระพุทธเจ้าเกิดเป็นมโหสถนะครับพระ
ฮะเรื่องอะไร
เรื่องมโหสถอะครับ
เอาโมโหสถต้องพรุ่งนี้พวกนี้เตรียมมาคนละเรื่อง นิมนต์พัก15 นาทีก่อนพักเหนื่อย
อ๋อมโหสถ เขาก็เรียนแล้วนี่
อาจารย์ไปดูก่อสร้างได้ไหม
ได้
คุณมโหสถก็เรียนแล้วนี่
ได้ เนี่ยเพราะว่า พอมีอำนาจมากแล้วไม่มีความอดทนเน้น เหมือน พระราชามหาปตาปะเนี่ยไม่มีความอดทน พอคิดว่าตัวเองเนี่ยมันมีอำนาจที่จะสั่งทำอะไรก็ได้ก็เลยสั่งไปตามความโกรธของตัวเองอย่างเงี้ย เพราะนั้นพระราชาหลายๆพระองค์จึงไปตกนรกเพราะว่าสั่งประหารชีวิตด้วยความโกรธ ทีนี้มายุคหลังเนี่ย มันเป็นยุคประชาธิปไตยก็พระราชาก็ไม่ได้มานั่งสั่งหรอกแต่มันเป็นไปตามกฎหมายที่ใครทำผิดก็ได้รับโทษอย่างนี้ เป็นพระราชาก็ไม่ใช่ง่ายเนาะ คือคนที่ปกครองบ้านเมืองในสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องเก่งแล้วก็ต้องมีความ กล้าหาญต้องมีความรักประเทศชาติ
ก็คือแบบว่ายอมตกนรก
ถ้า ใช่หมายถึงมันต้องออกทัพสู้ ถ้าไม่สู้ก็ จริงๆไม่สู้ก็ถูกฆ่าตายไม่สู้ก็ต้องเสียบุตรเสียภรรยาเสียเมืองไม่มีที่อยู่ถูกฆ่าตายอย่างเงี้ยก็คือมันเหมือนภาวะที่ทำได้ยากเหมือนกันทำได้ยาก เพราะคนมักจะหนีพระราชาบางองค์ก็จะหนี
สิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่แค่สงครามมัน
คือพระเจ้า
ที่เก่งบอย
ชื่อจริงชื่ออะไรพระเจ้าเสือ
สมเด็จพระสรรเพชญที่8
อันนั้นชื่อทางการและชื่อ
ชื่อทางการ
พระเจ้าเสือ
มะเดื่อ
ชื่อมะเดื่อใช่ไหม อุทุมพร ใช่ป่ะ
ไม่รู้อันนี้ผมจำไม่ได้
พระเจ้าอุทุมพร ก็มะเดื่อนั่นแหละอุทุมพรมะเดื่อ อุทุมพรแปลว่ามะเดื่อ มะเดื่อนี้มันเราเรียกเป็นผลไม้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกต่อเลยครึ่งชั่วโมงเราจะได้ไปฉันแล้วก็จะพักกันแล้วก็ไปบ่ายสองอีกทีหนึ่ง บ่ายสองก็ไม่ค่อยร้อนแล้วอยู่ที่นี่ดีนะไม่ร้อน เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบารมี นะ เวลาตั้งใจที่จะบำเพ็ญบารมีแล้ว ข้อสังเกตก็คือแม้ว่าท่านยังเป็นเด็กท่านก็มีความ อดทนนั่นแหละเพราะว่า อาศัยบารมีที่ท่านต้องการสั่งสมบารมีก็คือธรรมที่ จะต้องสั่งสมเพิ่มเติมให้มากขึ้น นะ อย่างก่อนที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องบำเพ็ญบารมีนานนับภพชาติไม่ถ้วน พระพุทธเจ้าที่เป็นปัญญาธิกะคือยิ่งด้วยปัญญาเนี่ยพระองค์ปัจจุบันเนี่ย เรียกว่าพระพุทธเจ้าประเภทปัญญาธิกะทราบไหมครับ
ปัญญามาก
ปัญญาธิกะแปลว่ายิ่งด้วยปัญญาอธิแปลว่ายิ่ง ผู้ยิ่งด้วยปัญญา ใช้เวลาทั้งหมด4อสงไขยแสนมหากัป ยาวนานมาก แต่ถ้าเป็น ประเภท ศรัทธาธิกะคือยิ่งด้วยศรัทธา พระเมตยะสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะมาตรัสรู้เนี่ย เป็นประเภทศรัทธาธิกะคือยิ่งด้วยศรัทธา อันนี้จะใช้เวลา8อสงไขยแสนมหากัป
โอ้โหเนาะเยอะ
แต่ถ้าใช้เวลานานขนาดนั้นคือ ยิ่งด้วยวิริยะต้องอาศัยความเพียรมาก ต้องอาศัยเวลาบำเพ็ญบารมีถึง16อสงไขยแสนมหากัปนับไม่ถ้วน
หนึ่ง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 มหากัป
นับไม่ถ้วน
ไอหนึ่งอสงไขยแปลว่านับไม่ถ้วน
โอ้โห
หนึ่งหนึ่งอสง
คือนับไม่ถ้วนมันมากมากมาก
แล้ว ถ้าเกิดถามว่าแบบ
คือถ้าจะนับ มันก็นับได้แต่มันจะนานมาก อ่ะต่อไปเหลือแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ
โอ้โห
เมื่อกี้เรื่องของธรรมปาลกุมารที่เป็นพระโพธิสัตว์ที่เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็มีความอดทนตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าบำเพ็ญความอดทนมาเนี่ยมันก็มีกำลังมากขึ้นแล้ว
ผม จำ ผมว่าถ้าโตไปต้องเป็นนักรบที่ยิ่ง
มีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเวลาที่เราสั่งสมเงินทองเงินมันก็มากขึ้นสั่งสมความอดทนก็ มีความอดทนมากขึ้นนะครับตรงนี้ ทีนี้ มาถึงเรื่องใน ตัวอย่างของพระโพธิสัตว์ที่ แม้แต่เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังมีความกตัญญูกตเวที ในเรื่องนี้เป็นเรื่องของช้างดูแลแม่
อ๋อ
อ๋อ
เพิ่งอ่านไปตอนเมื่อวานนี้
เหรอ
ใช่เรื่องเดียวกันไหม
เรื่องอะไรมาตุโปสกะชาดก
มันชื่อว่าพญาช้างมันเขียนแบบนี้ผมอ่านเล่มเหลืองๆมันใช่เรื่องเดียวกันไหมมันชื่อ
เหรอ อ๋อเรื่องอาจจะใช่ก็ได้ลองฟังดูนะครับ เรื่องนี้เนี่ยต้นเรื่องเป็นเรื่องที่เกิดในสมัยพระพุทธเจ้า และก็พระสงฆ์ยังมีอยู่ช่วงนั้นนะครับ สืบเนื่องมาจาก
แบบพระโพธิสัตว์หรือเปล่า
พ ระที่ท่านบวชมาเนี่ย นะ พระที่ท่านบวชมานี่เสร็จแล้ว แม่ไม่มีคนดูแล แม่ไม่มีคนดูแลก็เลย เวลาบิณฑบาตมาแล้วก็เอาไปเลี้ยงดูแม่ตัวเอง นะไปเลี้ยงดูแม่ตัวเอง แล้วก็เลยโดนภิกษุทั้งหลาย ติเตียนว่าทำไมเป็นพระแล้วได้อาหารมาจึงเอาไปให้ใครกินก็ไม่รู้นะก็เลย ยกโทษนะ ทีนี้พระรูปนั้น ก็เสียใจนะก็เลยอยากจะสึกนะแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงห้ามไว้บอกว่าพระองค์ก็เหมือนกัน นะ สมัยนั้นเนี่ยพระองค์เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน จากแม่มานะแม่ก็ ตาบอดนะ นึกออกยังเรื่องอะไร แม่ก็ตาบอด
แล้ว
อ่ะฟังต่อไปนะครับ
ช้างในวังใช่ไหม
จะบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์เกิดเป็นช้างนะครับในป่าหิมพานต์ ตัวสีเผือกปลอด สี
เขา
นี้มันสีอะไรอ่ะ สีชมพู สีชมพูอ่อนนะออกน้ำตาลหน่อยๆสีเผือกอ่ะ เหมือนกับช้างเผือกเคยเห็นไหม
อ๋อเคยเห็นครับ
นะ
เคยเห็นแต่
ช้างเผือกในรัชกาลนี้ก็มีสวยๆนะสวยนะ ช้างไปมีช้างเผือกประจำรัชกาลที่10มาสวยมากเลย
ที่เขาเอาไว้ออกกฎหมายนะ
คุณสมบัติพร้อมเลยนะครับอ้าวเล่าต่อนะครับ รูปร่างงามมาก นะมีช้าง 80,000 เชือกเป็นบริวาร
อ๋อ
โอ้
อะไรนะ
อ๋อ
ช้าง
อะไรนะ
ใช่ใช่
ป่า
ไม่
ใช่
ยกช้างไปสู้กับคนเลยครับ
แต่แม่ของท่านเป็นช้างตาบอด
เลยเป็นตาให้แม่
แม่ฉันเป็นตาบอดนะพอท่านได้ผลไม้ รสอร่อยก็ฝากช้างตัวอื่นไปให้ แต่ไม่ได้ให้หรอก กินเอง ช้างที่ฝากผลไม้ไปให้ไม่ยอมเอาไปให้กินเองพอท่านรู้ก็เลยเอางี้แล้วกันออกไปดูแลแม่ละจากโขลงรู้จักโขลงไหม
โขลงที่มันเป็นหมู่ช้างอะนะ
โขลงช้าง หมู่ช้างแล้วก็ไปเลี้ยงแม่ นะ ต้องหนีไป พอกลางคืนช้างอื่นไม่รู้นอนกันนะก็พาแม่เข้าไป
คือหนีไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวมันตามนะเขาต้องมีหัวหน้าหมู่ที่จะพาไปใช่ไหม
อ่า
เพราะนั้นเลยต้องหนีกับแม่ไปกลางคืนแม่ตาบอดก็เอาจูงไปนะไปอยู่ที่เชิงเขา แล้วก็ให้แม่เนี่ยอยู่ในถ้ำนะอาศัยสระน้ำแห่งหนึ่งพอได้ดื่มน้ำทีนี้วันหนึ่งเนี่ยมีนายพรานออกไปล่านะออกไปล่าสัตว์แล้วก็หลงทางไปไม่ถูก จริงๆเข้าป่านี่มันน่าหลงนะ
อ๋อใช่เรื่องเดียวกันจริงๆด้วย
ใช่ใช่ กำหนดทิศทางไม่ได้ก็ร้องไห้ ร้องไห้
เหลือง
ไม่รู้จะไปไหน
ช้างที่
พระโพธิสัตว์ได้ยินเสียงนายพรานนั้นก็คิดโอ้คนไร้ที่พึ่ง เนี่ยถ้าเราไม่ช่วยเนี่ยก็ต้องตายแน่ เพราะนั้นเราจะช่วย ก็ไปหานะ ไปหานายพรานคนนั้น แกก็วิ่งหนีช้างเห็นช้างแล้ววิ่งหนี เนี่ยช้างก็
ช้างก็วิ่ง
ส่งเสียงไปบอกว่าไม่ทำอันตรายอะไรหรอกไม่มีภัยอะไรนะ
แล้วเขาเข้าไปในป่าหิมพานต์ได้ยังไง
อ๋อ ก็ไปได้ที่นี่ก็ไปนี่ป่าหิมพานต์ไม่ได้ห้าม นะ
หมายถึงเขาเข้าไปได้ยังไง
ก็บอกอย่าหนีไปเลยอย่าหนีไปเลยนะ แล้วก็ ทำไมร้องไห้ล่ะ นะ
ลงได้ครับพี่ลงได้แล้ว
ก็บอกว่าผมเนี่ยเข้าป่ามา7 วันหลงทางมา7 วันเนี่ย
เสบียงหมดแน่ๆ
ไม่มีทางไปแล้ว ช้างก็เลย บอกว่า เอาเดี๋ยวให้ขึ้นคอ
ครูครับทำไมเขาไม่ตายเหรอ7
นะ
วัน
น่าจะมีน้ำอยู่ได้นะ แต่ถ้าขาดทางน้ำตาย น้ำยังอยู่ได้อยู่ครับ น้ำแต่มันคงไม่มีแรงแล้วล่ะ คงไม่มีแรง
แล้วเขาคุยกับนายพรานได้ยังไง
ตรงนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่เราสงสัยกันมากว่าทำไมคุยกับนายพรานได้
ป่าหิมพานต์เป็นสัตว์วิเศษเลยสามารถพูดได้เปล่า
นะ เพราะ
ทางจิต
ไม่
เข้าฌานขั้นสูง
มัน
ไม่
ไม่ใช่ขนาดนั้นนะหมายถึงว่
ยังไม่ถึงขั้นอย่างนั้นนั่น
า ในเนี้ย <coughs> เป็นการส่งภาษากันรู้เรื่องนะเป็นการส่งภาษากันรู้เรื่องนะแล้วจากภาษานั้นก็อาจจะมาแปลเป็นตัวหนังสือว่าเป็นการพูดกันอย่างนี้ แต่ช้างเนี่ยเวลาที่เป็นช้างแสนรู้เนี่ยเขาก็สามารถจะรู้คำพูดอะไรของคนได้นะ คนก็ทำท่ากลัวแล้วช้างก็แสดงอาการเนี่ยบอกว่าอย่ากลัวเลยอะไรอย่างเนี้ยถ้าเราเห็นเด็กคนฝึกช้างในยุคนี้เนี่ยจะฝึกช้างได้เก่งมากเลย หลายอย่างเลยนะทำงานได้หลายอย่าง นะ ก็จะพาไปในถิ่นที่มีชาวบ้านมีมนุษย์อยู่ก็ให้ขึ้นนั่งหลัง นั่งกระพองไปนะขึ้นหัวไปนะ แต่พอออกจากป่าได้แล้ว นายพรานคนนั้นกลับเป็นคนคิดชั่ว
ข้าพระโพธิสัตว์
จะไปบอกพระราชา
เอาเลยครับ
นะแล้วก็ทำเครื่องหมายออกไปยังกรุงพาราณสีนะ ช้างมงคลของพระราชาตายพอดีนะทำกาละก็คือตายไปพระราชาก็ตีกลองร้องเป่าบอกว่าถ้าใครเห็นช้างตัวเหมาะพอจะเป็นพาหนะของพระราชาได้ก็เอามาถวายจะให้รางวัลนะ
การครับ
มีชายคนหนึ่งไปเฝ้าพระราชาบอกว่าเห็นพญาช้างตัวหนึ่ง สีเผือกปลอดสีเผือกปลอดคือสีเผือกตลอดเลยตลอดตัวเลยทั้งหัวจดหางเลยนะ
ขยะไปทิ้งก่อน
เหมาะที่จะเป็นพระราชพาหนะพอเป็นช้างทรงนะ แล้วก็จะบอกหนทางขอให้ส่งนายหัตถาจารย์คือคนฝึกช้างให้ไป พระราชาก็เลยรับคำก็บอกว่า นะ เอาชายคนนี้เป็นนายพรานไปนายพรานก็พาไปนะ ก็ไปกับนายพรานนะ พอนายหัตถาจารย์เนี่ยนะ อาจารย์ของช้างอาจารย์ผู้ฝึกช้างเนี่ย เห็นช้างไปลงน้ำ นะไปลงน้ำนำอาหารไป นะ เห็นช้างแล้วเห็นพระโพธิสัตว์แล้ว นะ ว่าช้างตัวนี้ลงมา ไปที่สระน้ำแล้วก็เอาอาหารไปนะ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ที่เป็นช้างก็เห็นนาย ควานช้างเนี่ย ก็เลยคิดเลยในใจว่าโอ้ ภัยกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว นะ เราเป็นผู้มีกำลังมากสามารถจะกำจัดช้างได้ตั้งพันเชือกถ้าโกรธแล้ว สามารถจะทำลายพาหนะของนายทัพ ให้พินาศไปได้ถ้าเราโกรธเคืองศีลของเราก็จะขาด รู้ว่าภัยจะเกิดขึ้นแล้วแต่ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ ตั้งใจรักษาศีล นะตั้งใจรักษาศีลเป็นช้างดีนะ ถ้าเขาเอาหอกทิ่มแทงเราเราก็จะไม่โกรธ
เขาจัดการช้างได้จริง
อะไรนะครับ
เขาจัดการช้าง แม่ทัพได้เลยเหรอ เขาจัดการช้างแม่ทัพได้เลยเหรอ
จัดการอะไรนะครับ
จัดการช้างแม่ทัพได้เลยเหรอ
ใครจะเป็นผู้จัดการ
ไม่เขาสู้กับช้าง ของนายกองได้เลยเหรอ ช้างของ
หมายถึงช้างพระโพธิสัตว์เหรอ
เขาสู้กับช้าง
ตรงนี้ยังไม่ได้บอกนะครับ แต่หมายถึงว่า ตรงนี้ ท่านก็คิดในใจว่า ควานช้างมาแล้วเนี่ยนำภัยมาให้แล้ว แต่เราเนี่ย แม้ว่าจะมีกำลังมากสามารถจะต่อสู้กับช้างอื่นได้ ต้องเป็นช้างในตระกูลที่มีกำลังมากนะแต่ละตระกูลก็มีกำลังไม่เท่ากัน นะมีกำลังมากๆหลายพันหลายมากเลยทีเดียวก็มีก็สามารถทำลายได้แต่ถ้าโกรธเคืองเนี่ยไม่พระไม่รอดหรอกนะแต่การโกรธนี้จะทำให้ศีลของเราขาดโกรธขึ้นมาก็ไปทำร้ายเขาก็ทำเป็นบาปนะถ้าเขาเอาหอกมาทิ่มแทงเราก็จะไม่โกรธนะ ก็น้อมหัวลงยืนนิ่งเฉย นายควานช้างก็มานะ ลงไปในสระน้ำคือท่านเนี่ยลงไปในน้ำแล้วไปเอาอาหารไปให้แม่ไง นายควานช้างก็เลยลงไปเห็นลักษณะของพระโพธิสัตว์แล้วก็พูดเลยนะช้างแสนรู้นะแล้วก็จับงวงมานะพาไปนะไปถึงเมืองพาราณสีเลยทีนี้แม่ท่านรออยู่อ่ะแม่พระโพธิสัตว์เนี่ยที่เป็นช้างเหมือนกันเนี่ยลูกไม่มาก็เลยร้องหาลูกบอกว่าโอ้ลูกเราคงจะถูก
จับ
อำมาตย์ของพระราชาพาไปแล้วมั้ง นะเลยไม่มาสักทีนึง หิวก็หิวเนาะนะ
หน้าต่อยจ้าหน้าต่อยนายพรานหน้าต่อย
อ่า ทำยังไงดีล่ะ นะ ก็พูดถึงว่าลูกของท่านเนี่ยนะ อันนี้เป็นคำพูดของนายพรานผ่านไปนะทีนี้นายพรานเนี่ย พอเดินไประหว่างทางก็ส่งข้อความไปถึงพระราชา นะส่งสารไปถึงพระราชาก็เลยฮะตกแต่งพระนครเพื่อที่จะรับช้างตัวนี้ ช้างพระโพธิสัตว์เนี่ย นะ พอนายควานช้างก็นำพระโพธิสัตว์ไปแล้วก็ไปเข้าโรงช้างนะครับ ทำอย่างงามเลยนะครับเอาอาหารมาเลี้ยงอย่างดีเลย พระโพธิสัตว์ก็คิดบอกว่า ถ้าไม่มีแม่เนี่ยเราจะไม่ยอมกินอาหารหรอก
ดูไม่ได้
เดี๋ยวแม่เราตายนะจะไม่กินอาหารเด็ดขาด พระราชาก็อ้อนวอนให้ช้างพระโพธิสัตว์เนี่ย กินอาหารนะครับ พ่อเอ้ยพ่อรับอาหารไปกินเถิดอย่า ให้ผอมเลย นะราชคือกิจของพระราชามีมากท่านจะต้องทำราชกิจนั้น นะทีนี้พระโพธิสัตว์พอฟังธรรมแล้วก็เลยบอกว่าอย่างนี้ มีนางช้างตาบอด ไม่มีผู้นำทางป่านนี้คงจะตกเขาตายแล้วมั้ง นะ เพราะว่ามันช้างเป็นช้างตาบอดนะ คงจะตก ล้มลงตรงที่โกรกเขาอะนะเป็นระหว่างที่ตกของน้ำอะนะ แล้วก็บอกว่านางเป็นช้างตาบอดคงจะสะดุดตอล้มที่ตกเขานั่นแหละ นะ แล้วก็บอกว่า พระราชาพอได้ยินอย่างนั้น นะก็เลยบอกว่าพญาช้าง เชือกนี้คงจะเลี้ยงดูมารดาปล่อยพระยาช้างไปเถิดพระราช้างตัวประเสริฐจงกลับไปอยู่กับแม่ของตัวเองเถิด พญาช้างนั้น ก็แสดงธรรมให้พระราชาฟังนะ บอกว่า พระราชาอย่าจงเป็นผู้ประมาทเถิดนะ ชาวบ้านบูชาด้วยเครื่องสักการะของหอมพญาช้างนั้นและก็ออกจาก เมืองไปนะกลับไปหาแม่ของตัวเอง นะ เนี่ยมีความคิดอยู่ว่าถ้าแม่เรายังไม่ได้กินอาหารเราจะไม่กินนะก็เอา งวงเนี่ยดึงเง่าบัวดูดน้ำไปนะแล้วก็ ไปที่แม่ตัวเองอยู่นะก็พอไปถึงแล้วก็เอาเง่าบัววางแล้วก็สูบน้ำเนี่ยลดเอาน้ำลดบนตัวแม่เพราะอดอาหารมา7 วัน นะแม่ก็ฟื้นขึ้นนะแล้วก็บอกว่าฝน อะไรตกไม่เข้าเรื่องเข้าราวเลยตกมาได้ยังไงนะไม่ควรตก ลูกชายเราก็ไปไหนไม่รู้นะเคยดูแลแล้วก็หนีไปแล้ว พระโพธิสัตว์ก็ทำให้ แม่ช้างเนี่ยสบายใจบอกแม่ลุกขึ้นเถิดนะจะนอนอยู่ทำไมเนี่ยลูกมาแล้วนะพระราชาปล่อยมาแล้วล่ะ นะแม้ถูกจับไปก็ปล่อยมาแล้วแม่ลุกขึ้นเถอะ แม่ท่านก็ลุกขึ้นแล้วก็ดีใจว่าพระราชาเนี่ยปล่อยลูกมานะ แม่ก็สอนลูกนะบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมต่อผู้เจริญขอพระราชาจงพระชนยืนนาน พระราชาก็เลื่อมใสในคุณของพระโพธิสัตว์ให้สร้างโรงช้าง ในที่ไม่ไกลจากสระบัวคือให้ไปหาอาหารได้ง่าย นะแล้วก็
เปิดตลอด24 ชั่วโมง
เตรียมอาหารไว้ให้กินตลอดเลย
ลูก
ทั้งแม่ช้างแล้วก็พระโพธิสัตว์เนี่ยก็อยู่มานะ ต่อมาท่านก็พอแม่ท่านร่างกายดีขึ้นแล้วนะท่านก็ไป เข้าป่าไปนะไปที่อาสมกลันทกะ ก็มีฤาษี500ที่อาศัยอยู่ในเขาหิมพานต์แล้วก็มาอยู่ที่นั่นพระโพธิสัตว์ก็ไปทำไมอ่ะก็เพื่อไปหาอาหารแล้วก็ถวายแก่ฤาษีนะพระราชาก็ให้สร้างช้างรูปปฏิมาเนี่ย นะเท่าพระโพธิสัตว์ ทำสักการะ เพราะนั้นชาวบ้านก็เลยบูชาประจำปี นะอันนี้ก็คงที่พระอาจารย์นั้นสร้างรูปช้างนี้ก็จะมีองค์หนึ่งเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลแม่ตัวเองนะมาตุโปสกะมันก็หมายถึงผู้ที่ดูแลแม่ตัวเอง สมัยนั้น พระราชาได้กลายมาเป็นพระนนท์แล้วก็ คนที่จะฆ่าช้างเนี่ยนะ
พระเทวทัต
พระเทวทัตนะครับควานเลี้ยงช้างก็เป็นพระสารีบุตร
แม่ช้างก็เป็
แม่ช้างพ
น
ระนางอะไร ลืมไปแล้วพระนางมายา
ไม่ได้ดู สิริมายา
สิริมายานะเป็นแม่พระโพธิสัตว์พระนางสิริมายานี่เสียชีวิตตอนพระโพธิสัตว์เมยุได้ เท่าไหร่
7 วัน
7 วัน แม่เสียชีวิตนะครับ นะ ช้างเผือกก็คือ พระโพธิสัตว์ที่มาสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ
แล้วทีนี้ก็ไปเกิดเป็นเทพพระเผือก
เพราะฉะนั้นก็ สรุปว่าช้างกตัญญูไหม
กตัญญูมากๆแล้วพ่อ
กตัญญูตัวเองยังไม่กินก็ต้องให้แม่กินก่อนเอาโอเคนะครับไว้แค่นี้ก่อนแล้วบ่ายสองค่อยเจอกันเนาะบ่ายสองนะบ่ายสอง1 ชั่วโมงแล้วก็ไปดูเจดีย์ มาที่นี่นะครับ พักผ่อนนะครับ หาอะไรฉันให้อิ่มท้องตอนเพล ขออนุโมทนาท่านอาจารย์ครับ